ย้อนคำสอนวลีเด็ดทิดสมปอง สมัยยังเป็นพระเคยสอนธรรมะเตือนสติอะไรไว้บ้าง ทั้งนี้กระแสดราม่าร้อนแรงคงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของทิดสมปอง ภายหลังจากที่เจ๊ติ๋มทีวีพูได้ออกมาแถลงตัดขาดทิดสมปอง และแฉพฤติกรรมต่างๆ โดยอ้างว่าทิดสมปองมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา ขูดรีดเงินจากตนเอง แถมมีเจ้าสัวปริศนาเสนอเงินใช้หนี้ให้อีกด้วย ทั้งนี้ก่อนที่จะมีประเด็นดราม่านั้นทิดสมปองเคยเป็นพศชื่อดังแห่งโลกออนไลน์ เป็นพระนักเทศน์แถวหน้าของประเทศไทย ที่มีลูกศิษย์นับถืออย่างมากมาย เพราะมีการสอนธรรมะที่เข้าใจง่าย สอดแทรกมุกตลกและเสียดสี ทำให้เข้าถึงคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ เข้าถึงพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี วันนี้ทางทีมงานขอรวบรวม สิบ คำสอนวลีเด็ด เมื่อครั้งยังเป็นพระมหาสมปองว่าเคยสอนและเตือนสติในเรื่องไหนบ้าง หนึ่ง ชื่อเสียงต้องใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะสร้างขึ้นมาได้แต่ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีที่จะทำให้มันกลายเป็นชื่อเสียได้ สอง ความสามารถทำให้โยมไปถึงจุดสุดยอด แต่ความอ่อนน้อมทำให้โยมอยู่จุดนั้นได้นานที่สุด สาม อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ร่วมมิตรให้ระวังวาจา สี่ ชีวิตไม่ใช่คำถามที่มีคำตอบ แต่เป็นเหตุการณ์ที่มีประสบการณ์ ห้า จะก้าวกระโดดได้ไกลขึ้น โยมต้องถอยหลังก่อน หก ในวันที่ท้ออย่าคิดว่าไม่เหลือใครส่องกระจกแล้วยิ้มเข้าไว้ ไม่เหลือใครก็ยังเหลือตัวเราเอง เจ็ด จะมีชีวิตอยู่กี่วัน กี่เดือน กี่ปีไม่สำคัญ หากอยู่ไปแบบไร้ค่า แล้ววันนี้ที่เราอยู่ เราอยู่แบบมีค่า หรือไร้ค่า น่าคิดนะ เจริญพร แปด เมื่อการเวลาผ่านไป ให้กลับมาย้อนดูตัวเองว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่คุณกำลังกระทำอยู่ในปัจจุบัน จะบ่งบอกตัวตนของคุณว่าคุณเป็นใครอยากลงมือทำอะไรให้รีบทำ วงเล็บ แต่ต้องอยู่ในกรอบของศีลธรรม เก้า คนเก่งใช้เวลา สองถึงสาม ปีก็สอนให้เก่งได้ แต่คนดีต้องใช้เวลาชั่วชีวิตสอนกัน คนเก่งมักจะขาดความจงรักภักดี ไม่มีความกตัญญู สิบ กับคนเลวต้องยิ่งกวดขัน กับคนดีสมควรผ่อนปรน ย่อหย่อนไปคนชั่วได้ใจ ตึงเกินไปจากเสียคนดี ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ